อา้าวเรื่องต่อไปครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะพาไปดูเรื่องของวิทยาศาสตร์การแพทย์ในบ้านเรากันบ้างนะครับผมโดยเฉพาะการตรวจวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์สุขภาพชนสูตรโรคนะครับและเฝ้าระวังความปลอดภัยทางห้องปฏิบัติการด้านวิทยาศาสตร์ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับซึ่งทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ ได้ให้ความสําคัญฮะเกี่ยวกับสมุนไพรในการวิจัยและพัฒนาด้านต่างๆด้วยนะครับโดยเฉพาะการพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์เครืษษ่องสำอางจากสมุนไพรไทยนะฮะซึ่งภารกิจของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยมีอะไรบ้างผู้ชมลองชมดูครับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เราก็คือทำ l a บ ทำมาตรฐานเกี่ยวกับ lab แล้วก็ทำการศึกษาวิจัยพัฒนาที่อาศัยห้องแลบหรือความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์เข้ามาช่วยนะครับซึ่งก็จะมีห้องปฏิบัติการหรือห้องแลบเนี่ยที่เป็นทั้งแลบโรคนะแลบโรคก,ก็คือการตรวจโรคเช่นตรวจโควิด19นะฮะแล้วก็แลบผลิตภัณฑ์แลบผลิตภัณฑ์ก็เช่นการตรวจผลิตภัณฑ์ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพตรวจน้ําตรวจอาหารตรวจเครื่องสําอางเครื่องดื่มพวกนี้ครับซึ่งเราทําเองด้วย เราเป็นแลบมาตรฐานเทียบเคียงด้วยเป็นแลบมาตรฐานของอาเซียนเป็นแลบมาตรฐานของเอเชียเป็นแลบมาตรฐานขององค์การในโลกในระดับประเทศด้วยนะฮะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยตั้งมา81ปีนะตั้งมาพร้อมกับกระทรวงสาธารณสุขนะก็ถือว่าถ้าพูดถึงเกี่ยวพันกับเรื่องสุนภัยเนี่ยต้องเรียกว่าครอบคลุมทั้งต้นน้ํากลางน้ําปลายน้ําตั้งแต่การดูเรื่อง พืชพันธุ์สมุนไพรนะการสกัดวิเคราะห์ตรวจการแปรรูปและการพัฒนาศึกษาวิจัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพรตอนนี้เรื่องของสมุนไพรเนี่ยไทยเราเนี่ยส่งออกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสมุน,น,น,มน,นไพรเ,เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนเป็นอันดับ3ของเอเชียนะเป็นอันดับ12ของโลกเนี่ยมูลค่าประมาณ3.1แสนล้านเนี่ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่กรมให้ความสําคัญแล้วก็เป็นภาระเร่งด่วนเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะทําเป็น ผลิตภัณฑ์ในเชิงธุรกิจได้ง่ายก็คือเรื่องของเครื่องสําอางผสมสูนไพรหรือเครื่องสําอางที่ผลิตมาจากสารสําคัญจากสูนไพรก็มีหลายตัวที่มีการศึกษาวิจัยนะครับแต่ตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าออมันมีความเชื่อมโยงมาตั้งแต่ความเชื่อของคนในอดีตนะรวมไปถึงการใช้ในแวดวงของที่น้องประชาชนนะแล้วก็การหาได้ง่าย ของสูนปลายหนะัวไล่ปลายนานี่ก็มีเป็นไม้ยืนต้นนะครับซึ่งตัวนี้เราก็ค้นพบจากงานวิจัยหลายๆงานวิจัยพบว่ามันมีสารสําคัญตัวหนึง่งที่จะนํามาใช้การเป็นส่วนประกอบของเครื่องสําอางแล้วก็เป็นประโยชน์พืชตัวนี้เราก็เรียกว่ามหาั่นเองนะครับต้นมหานะฮะซึ่งการที่จะใช้มหาเนี่ยฮะก็จะต,ต้องดึงเอาสารสําคัญตัวหนึ่งในมหาดออกมาเขาเรียกว่าออซิเลสเวอร์ทอล ซึ่งจะมีคุณค่าที่สำคัญซึ่งมีประโยชน์อย่างมากที่จะนำมาใช้แปรรูปนะในผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะเรื่องของเครื่องสําอางนะครับตัวออกซิเรสเวโรทอลเนี่ยจะมีสรรพคุณที่ใช้เป็นเครื่องสําอางได้ดีเพราะว่ามันจะ,ะเรียกว่าลดริ้วรอยบนใบหน้านะทำให้เซลล์เม็ดสีทํางานได้ดีขึ้นนะครับทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสแล้วก็ลดฝ้านะลดเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวหนังได้ ซึ่งตรงนี้ถามว่าพูดเอาเองไหมไม่ใช่นะครับความเชื่อไหมไม่ใช่นะมันเป็นผลการจัดการวิจัยเราศึกษาวิจัยในคน5 6คนเพื่อจะดูสรรพคุณที่เป็นสรรพคุณในเชิงคลินิกออกมาซึ่งตรงนี้มีการศึกษาวิจัยอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็พบว่าการวิจัยทางคลินิกเนี่ยได้ผลดีแล้วก็การวิจัยเกี่ยวความเป็นพิษการวิจัยการก่อกายพันธุ์ก็ไม่มีผลเสียตรงนี้นักวิจัยของกรมยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยสามารถทําการสกัดออกมาได้ เป็นสารสกัดบริสุทธิ์90%ซึ่งถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับข้อมูลที่มีอยู่ในการศึกษาวิจัยโดยทั่วไปนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้สารออกซิเรสเวโรทอลที่มีความบริสุทธิ์สูงนะครับเรามีบทบาทในการที่ผลิตสูตรต้นแบบต้นตำลักแล้วก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีไปให้กับบริษัทภาคเอกชนที่มีความสนใจแต่ไปผลิตแล้วเนี่ยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ต้องตามไปควบคุมการผลิตควบคุมคุณภาพควบคุมความอดทุกล็อตของการผลิต ตามมาตรฐานที่มีการกำหนดไว้สินค้าและ,ะตัวโปรดักหรือผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่มีออกซิเลสเวอร์ทอลเป็นส่วนประกอบที่รับการถ่ายทอดเทคนโงวิจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ไปเนะี่ยก็จะมีความปลอดภัยแล้วก็มีผลการศึกษาวิจัยอย่างเที่ยงตรงเที่ยงธรรมแท้จริงนะในการที่จะบอกสรรพคุณที่จะกล่าวอ้างได้นะครับสินค้าและผลิตภัณฑ์นะ สมุนไพรของเราเนี่ยได้มาตรฐานมีการศึกษาวิจัยยืนยันนะเพื่อจะนาไปสู่การแข่งขันในตลาดต่างประเทศและในตลาดโลกครับอันนี้ก็เป็นบทบาทที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็พยายามที่จะขับเคลื่อนผลักดันให้เห็นว่าระบบราชการอย่างกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็เป็นส่วนหนึ่งของการร่วมสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจได้ด้วยศักยภาพของความรู้เครื่องไม้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ นี่นะครผมพอเราเห็นว่าทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เขาตรวจสินค้าได้มาเราก็สบายใจขึ้นครับผมนะฮะ